Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can
ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel เก่งอย่างเดียวไม่พอ ชาตรีบิ๊กบอส ONE แจงคุณสมบัตินักกีฬาที่คู่ควรกับสังกัด ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @pk24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 ชาตรี ศิษย์ยอดธงประธานและซีอีโอของ ONE แชมเปี้ยนชิพแจ้งคุณสมบัตินักกีฬาที่เหมาะสมที่จะเข้าร่วมชายคา ONE ชี้นอกจากความเก่งแล้ว ต้องมีความตั้งใจและจริงใจ ฝีไม้ลายมือที่เก่งกาจบนสังเวียนคือสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ว่านักกีฬา ONE ทุกคนต้องมีกันอยู่แล้ว แต่อีกหนึ่งปัจจัยที่ ONE ให้ความสำคัญไม่แพ้กัน นั่นก็คือทัศนคติและจิตใจที่มีความเป็นมืออาชีพของนักกีฬาทุกคน โดยบิ๊กบอสชาตรีได้แจ้งถึงคุณสมบัติของเหล่านักกีฬาที่คู่ควรแก่การเข้าสู่ชายคา โดยยึดตามคุณธรรมหลัก 7 ประการหลักของ ONE อันได้แก่ความซื่อสัตย์อ่อนน้อม ให้เกียรติ เคารพกล้าหาญระเบียบวินัยและมีเมตตา ผมให้โอกาสกับนักมวยทุกคน ถ้าชวนนักกีฬาเข้า ONE เขาต้องสุดยอดที่สุด นิสัยของนักกีฬาต้องเป็นคนดีที่ทำให้ผมมีความมั่นใจว่า ถ้าเกิดผมใส่การตลาดสนับสนุน เขาจะมีโอกาสกลายเป็นซุปเปอร์สตาร์ไม่ใช่แค่ในประเทศเราอย่างเดียว แต่เป็นซุปเปอร์สตาร์ทั่วโลก เหมือนแบบตะวันฉายซุปเปอร์บอน รถถัง สแตมซุปเปอร์เล็ก น้องโอ ตอนนี้มีหลายคนที่ผมดูอยู่ว่ามวยไทยคนนี้สุดยอดที่สุด เป็นนักชกคิกบ็อกซิ่งที่สุดยอดที่สุด แต่ผมจะดูเรื่องราวของคุณค่าของเขาด้วย ผมต้องดูว่าจะสนับสนุนเขาให้กลายเป็นคริสเตียโนโรนัลโดในอนาคตได้หรือเปล่า หรือจะกลายเป็นแมนนี่ปาเกียว กลายเป็นไมเคิลจอร์แดนแห่ง NBA เราต้องมีทุกอย่าง เราต้องคิดกว้างๆ ลึกๆ ยาวๆ ตอนเรามีนักกีฬาไม่ใช่แค่นักกีฬาที่ชนะอย่างเดียว ที่ผ่านมา ONE ได้ยืนหยัดในนโยบายการปั้นฮีโร่ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในภารกิจหลักขององค์กร โดยตั้งใจผลักดันนักกีฬาที่มีความสามารถให้แสดงศักยภาพของตัวเองได้อย่างเต็มขั้น และความฝันของพวกเขาจะถูกถักทอให้ยิ่งใหญ่ขึ้น จากนักกีฬาระดับประเทศก้าวไปสู่การเป็นฮีโร่ซุปเปอร์สตาร์ระดับโลก ที่มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักในระดับสากล และกลายเป็นแรงบันดาลใจที่ส่งต่อไปยังผู้คนอีกหลายล้านคนทั่วโลก แฟนๆ สามารถติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของ ONE ได้ที่นี่ Penklang Channel และ Facebook ONE Championship ขอบคุณมากครับ